สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หลังจากมีเพื่อนสมาชิก ขอให้ทำการเปรียบเทียบกองทุน ETF คู่หนึ่ง ซึ่งวันนี้ สอง กองทุน ETF ขวัญใจมหาชนของนักลงทุนสายปันผลในตลาดหุ้นอเมริกาครับ นั่นก็คือ SCHD จากค่าย Schwab และ VIG จากค่าย Vanguard ครับ ทั้งสองกองทุนนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการเน้นลงทุนในหุ้นปันผล แต่ก็มีแนวทางและจุดเด่นที่แตกต่างกันครับ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างพอร์ตลงทุนที่เน้นกระแสเงินสดจากปันผล หรือมองหาการเติบโตในระยะยาว เราควรจะเลือกตัวไหนดี หรือบางทีอาจจะเลือกทั้งคู่ไปเลยดีไหม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักภาพรวมของทั้ง SCHD และ VIG กันก่อนนะครับ ทั้งสองกองทุนนี้เป็น Exchange Traded Fund หรือ ETF ครับ ซึ่งหมายถึงว่าเป็นกองทุนรวมดัชนี ที่ซื้อขายได้เหมือนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลย สะดวกสบายมากๆครับ และทั้งคู่ก็มีวัตถุประสงค์หลักในการเน้นลงทุนในหุ้นปันผลในตลาดสหรัฐอเมริกาครับ เป้าหมายของทั้งคู่ก็คือการสร้างรายได้จากเงินปันผลให้กับนักลงทุน และในขณะเดียวกันก็มุ่งหวังให้เงินทุนของเราเติบโตในระยะยาวด้วยเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเป็นสายปันผล หรือต้องการให้เงินทำงานให้คุณในระยะยาว สองกองทุนนี้คือตัวเลือกที่คุณควรทำความรู้จักไว้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ SCHD หรือ Schwab U S Dividend Equity ETF กันก่อนครับ SCHD เป็นกองทุนจากค่าย Schwab ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทจัดการลงทุนยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา กองทุนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการเติบโตของเงินทุนในระยะยาว โดยเขาจะเน้นลงทุนในหุ้นที่มีปันผลคุณภาพดีในสหรัฐอเมริกา ที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี Dow Jones U S Dividend หนึ่งร้อย Index ครับ ดัชนีนี้จะคัดเลือกหุ้นปันผล หนึ่งร้อย ตัวในสหรัฐ โดยจะถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาด และมีเกณฑ์การคัดเลือกที่เข้มงวดเช่น ต้องมีประวัติการจ่ายปันผลต่อเนื่อง และมีพื้นฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งครับ วันเปิดตัวครับ SCHD เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด ครับ ก็ถือว่ามีประวัติมาพอสมควรเลย มูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารหรือ เอ ยู เอ็ม ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นกองทุนที่ใหญ่มากๆครับ แสดงถึงความนิยมและความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อกองทุนนี้ จำนวนหุ้นที่ถือ SCHD ถือหุ้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบ หลักทรัพย์ครับ ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio ครับ จุดเด่นอีกอย่างคือค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆครับ เพียง ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองครับ เป็นมิตรกับกระเป๋าเงินนักลงทุนสุดๆครับ อัตราส่วน พี อี ratio ครับ อยู่ที่ สิบห้า
จุดศูนย์สี่ ซึ่งตัวเลขนี้บ่งชี้ว่าหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของ SCHD ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นในกลุ่ม Value หรือหุ้นคุณค่ามากกว่าครับ
คราวนี้มาดูคู่แข่งอย่าง VIG หรือ Vanguard Dividend Appreciation ETF กันบ้างครับ VIG เป็นกองทุนจากค่าย Vanguard ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทจัดการลงทุนชั้นนำระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆเช่นกัน วัตถุประสงค์การลงทุน VIG มีแนวคิดที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยครับ เขาไม่ได้เน้นแค่ปันผลสูงในปัจจุบัน แต่จะมุ่งมั่นติดตามผลการดำเนินงานของดัชนี S and P U S Dividend Grower Index ครับ จุดเด่นสำคัญ ดัชนีนี้จะคัดเลือกหุ้นสามัญของบริษัทที่มีประวัติการเพิ่มเงินปันผลประจำปีอย่างต่อเนื่องมาแล้ว สิบ ปีขึ้นไปครับ พูดง่ายๆคือ VIG จะเน้นที่บริษัทที่มีความสามารถในการเติบโตของปันผลอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวครับ ซึ่งบ่งบอกถึงบริษัทที่มีสุขภาพทางการเงินแข็งแรง และมีกระแสเงินสดที่ดีมากๆครับ วันเปิดตัว VIG เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันหก ซึ่งหมายความว่ามีประวัติที่ยาวนานกว่า SCHD ครับ มูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารหรือ AUM ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งใหญ่กว่า SCHD อย่างชัดเจนครับ จำนวนหุ้นที่ถือ VIG ถือหุ้นจำนวนมากถึง สามร้อยสามสิบเก้า ถึง สามร้อยสี่สิบ หลักทรัพย์ครับ นี่หมายความว่า VIG มีการกระจายความเสี่ยงได้กว้างกว่า SCHD มาก ๆ ครับ ค่าธรรมเนียมหรือ Expense Ratio VIG ก็มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก ๆ ครับ เพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถูกกว่า SCHD เพียงเล็กน้อยครับ แต่ทั้งคู่ก็ยังถือว่าถูกมาก ๆ และเป็นมิตรกับนักลงทุนทั้งคู่ครับ อัตราส่วน พี อี ratio อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามสอง ซึ่งสูงกว่า SCHD บ่งชี้ว่ามีหุ้นในกลุ่ม Growth หรือหุ้นเติบโตผสมอยู่ในพอร์ตมากกว่าครับ มาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดกันเลยนะครับ เริ่มที่เรื่องค่าธรรมเนียม หรือ Expense Ratio ครับ SCHD มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ส่วน VIG มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี สรุปคือจะเห็นได้ว่าทั้งคู่มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆครับ และอยู่ในระดับที่แทบจะไม่มีนัยยะสำคัญในการตัดสินใจเลือกเลยครับ คือจ่ายค่าธรรมเนียมกันน้อยมากๆ ทำให้ผลตอบแทนของเราไม่ถูกกัดกร่อนไปเยอะครับ
มาดูกันที่ขนาดของกองทุนและการกระจายความเสี่ยงครับ มูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหาร VIG ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ SCHD อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตัวเลข AUM ที่ใหญ่ บ่งบอกถึงความนิยมและความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อกองทุนนั้นๆครับ จำนวนหุ้นที่ถือหรือการกระจายความเสี่ยง VIG กระจายกว้างกว่ามาก ๆ เลย ถือหุ้นถึง สามร้อยสามสิบเก้า ถึง สามร้อยสี่สิบ ตัว ส่วน SCHD ถือหุ้นประมาณ หนึ่งร้อยสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบ ตัวครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ VIG มีการกระจายความเสี่ยงได้กว้างกว่า SCHD อย่างชัดเจนครับ การถือหุ้นจำนวนมากกว่า จะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพึ่งพาหุ้นใดหุ้นหนึ่งมากเกินไปได้ครับ มาถึงประเด็นร้อนที่หลายคนสนใจ นั่นคือเรื่องของเงินปันผลครับ Dividend Yield Trailing twelve month หรืออัตราเงินปันผลตอบแทนย้อนหลัง สิบสอง เดือนครับ SCHD ชนะขาดเลยนะครับ ด้วย Dividend Yield ที่สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ในขณะที่ VIG อยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นจุดเด่นสำคัญของ SCHD เลยครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดจากปันผลที่สูงและสม่ำเสมอ เพื่อนำไปใช้จ่ายหรือนำไปลงทุนต่อยอดครับ เงินปันผลต่อหุ้นต่อปี SCHD จ่ายประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นต่อปี VIG จ่ายประมาณ สามจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นต่อปีครับ ตรงนี้ต้องดูที่ราคาหุ้นด้วยนะครับ ถึงแม้ตัวเลขเงินปันผลต่อหุ้นของ VIG จะสูงกว่า แต่ราคากองทุนของ VIG ก็สูงกว่า SCHD มาก ทำให้เมื่อคิดเป็นอัตราผลตอบแทนหรือ yield แล้ว SCHD จึงสูงกว่าครับ ความถี่ในการจ่ายปันผล ทั้งคู่จ่ายปันผลทุกๆ สาม เดือนหรือรายไตรมาสครับ นอกจาก Dividend Yield แล้ว การเติบโตของเงินปันผลก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะมันบอกเราว่าบริษัทมีความสามารถในการจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือไม่ครับ การเติบโตของเงินปันผลหรือ Dividend Growth SCHD มีอัตราการเติบโตที่น่าประทับใจเลยนะครับ โต แปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปี เก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ใน สาม ปี และ สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปีครับ ส่วน VIG ก็มีการเติบโตที่ดีเช่นกันครับ โต สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ปี แปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ใน สาม ปี และ เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปีครับ สรุปนะครับ จะเห็นได้ว่า SCHD มีอัตราการเติบโตของเงินปันผลที่สูงกว่า VIG ในช่วง หนึ่ง สาม และ ห้า ปีที่ผ่านมาครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดแข็งของ SCHD ที่ทำให้ปันผลของเรามีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตครับ
คราวนี้มาดูที่ภาพรวมทั้งหมดหรือ total return ครับ ซึ่งหมายถึงผลตอบแทนที่รวมทั้งส่วนของราคาที่เพิ่มขึ้น และเงินปันผลที่ได้รับครับ ในช่วงระยะสั้นกลาง หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี และ สิบ ปีที่ผ่านมา VIG ทำผลงานด้าน total return ได้ดีกว่า SCHD อย่างต่อเนื่องครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ปีที่ผ่านมา VIG ให้ผลตอบแทน สิ
สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ SCHD ที่ สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ครับ นี่อาจเป็นเพราะ VIG มีหุ้นกลุ่ม Growth ที่มีศักยภาพในการเติบโตของราคามากกว่าอยู่ในพอร์ตครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าดูผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนหรือ since inception กลับพบว่า SCHD สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์สูงกว่า VIG เก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยครับ ข้อควรจำ สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะ VIG ก่อตั้งมานานกว่า SCHD ครับ ทำให้ช่วงเวลาที่รวมในค่าเฉลี่ยยาวนานกว่า และอาจมีช่วงที่ตลาดไม่เอื้ออำนวยทำให้ผลงานไม่โดดเด่นรวมอยู่ด้วย มาดูกันที่เรื่องความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องรู้กันบ้างครับ Sharpe Ratio VIG มี Sharpe Ratio ที่สูงกว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เทียบกับ ศูนย์จุดสองเก้า ของ SCHD ครับ Sharpe Ratio เป็นตัวชี้วัดที่บอกว่ากองทุนนั้นให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่รับไปได้ดีแค่ไหนครับ ยิ่งสูงยิ่งดี สรุปคือ VIG ให้ผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงแล้วดีกว่าครับ Beta SCHD มีค่าเบต้า ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่ำกว่า VIG ศูนย์จุดแปดหก เล็กน้อยครับ เบต้าบ่งชี้ถึงความผันผวนของกองทุนเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวม ถ้าเบต้าต่ำกว่า หนึ่ง หมายถึงผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวมครับ สรุปคือ SCHD มีแนวโน้มที่จะผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวม เล็กน้อยเมื่อตลาดเคลื่อนไหว มาดูที่ลักษณะของหุ้นที่ทั้งสองกองทุนถือครองกันบ้างครับ ซึ่งสะท้อนแนวคิดการลงทุนของแต่ละกองทุนได้เป็นอย่างดี SCHD พี อี สิบห้าจุดศูนย์สี่ มี พี อี ratio ที่ต่ำกว่า ซึ่งบ่งชี้ว่า เน้นหุ้นในกลุ่ม Value Stock หรือหุ้นคุณค่าครับ มีสัดส่วนหุ้นในกลุ่มพลังงาน เช่น Chevron ConocoPhillips และสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น PepsiCo สูงกว่าครับ หุ้นกลุ่มนี้มักจะมีความมั่นคงและจ่ายปันผลสูงครับ VIG พี อี ยี่สิบสามจุดสามสอง มี พี อี ratio ที่สูงกว่า ซึ่งบ่งชี้ว่ามีหุ้นในกลุ่ม Growth Stock หรือหุ้นเติบโตผสมอยู่ด้วยครับ มีสัดส่วนหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เช่น Broadcom Microsoft Apple Visa Mastercard และการเงิน เช่น JP Morgan Chase สูงกว่าครับ หุ้นกลุ่มนี้มักจะมีศักยภาพในการเติบโตของราคาที่สูงกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ Total Return ของ VIG ทำได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาครับ
คำถามยอดฮิตที่ทุกคนรอคอย แล้วใครเจ๋งกว่ากัน และควรเลือกซื้อตัวไหนดี บอกได้เลยว่าไม่มีใครเจ๋งกว่าใครแบบเบ็ดเสร็จครับ ทั้งสองกองทุนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันชัดเจน และการเลือกซื้อขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และกลยุทธ์การลงทุนส่วนตัวของคุณเป็นหลักครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด คุณต้องการกระแสเงินสดจากปันผลสูงๆในปัจจุบันเลยไหม หรือคุณเน้นการเติบโตของปันผลและมูลค่าพอร์ตในระยะยาวมากกว่าคำตอบของคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าคุณดูข้อมูลมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า SCHD นี่แหละคือสไตล์คุณ ก็อาจเป็นเพราะว่า คุณต้องการกระแสเงินสดจากเงินปันผลที่สูง และสม่ำเสมอ เพื่อเป็นรายได้เสริมหรือใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ SCHD ให้ Dividend Yield ที่สูงกว่า VIG อย่างชัดเจนครับ คุณเป็นนักลงทุนที่เน้นหุ้นคุณค่าหรือว่า Value Stock และต้องการความผันผวนของราคาน้อยกว่าตลาดโดยรวมเล็กน้อยครับ คุณต้องการกองทุนที่มีประวัติการเติบโตของเงินปันผลที่น่าประทับใจในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณอยู่ในวัยเกษียณต้องการรายได้สม่ำเสมอ เพื่อมาเสริมสภาพคล่องในชีวิตครับ แต่ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่า VIG นี่แหละตอบโจทย์ แสดงว่าคุณอาจจะเป็นนักลงทุนที่ คุณให้ความสำคัญกับการเติบโตของมูลค่ากองทุน หรือ total return และการเพิ่มขึ้นของเงินปันผลในระยะยาวถึงแม้ว่า dividend yield ปัจจุบันจะต่ำกว่าก็ตามครับ เพราะคุณมองเห็นศักยภาพในการเติบโตระยะยาวครับ คุณเชื่อมั่นในบริษัทที่มีประวัติแข็งแกร่งในการเพิ่มปันผลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบ่งชี้ถึงคุณภาพและเสถียรภาพของบริษัทนั้นๆครับ คุณยอมรับการมีสัดส่วนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและ Growth ในพอร์ตได้ ซึ่งอาจทำให้กองทุนมีการเติบโตที่สูงกว่าในสภาวะตลาดที่เหมาะสมครับ คุณต้องการกองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงที่กว้างขวางกว่าจำนวนหุ้นที่ถือมากกว่า เพื่อลดความเสี่ยงเฉพาะตัวของหุ้น คุณให้ความสำคัญกับผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงแล้ว ก็คือ Sharpe Ratio ที่ดีกว่าครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ หรือรู้สึกว่าอยากได้ข้อดีของทั้งสองเลย ก็มีทางเลือกที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือ พิจารณาลงทุนในทั้ง SCHD และ VIG ควบคู่กันไปครับ SCHD จะช่วยเสริมเรื่อง กระแสเงินสดจากปันผลในปัจจุบันให้สูงขึ้นครับทำให้คุณมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ ในขณะที่ VIG จะช่วยเสริมเรื่องการเติบโตของมูลค่ากองทุน และปันผลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพ และศักยภาพการเติบโต การลงทุนแบบผสมผสานนี้จะทำให้คุณได้ข้อดีของทั้งสองกองทุน และสร้างพอร์ตปันผลที่มีทั้งกระแสเงินสดในปัจจุบัน และการเติบโตในอนาคตครับ ก่อนจากกัน ผมขอสรุปปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนทุกท่านควรจำไว้เสมอครับ
ระยะเวลาการลงทุน ทั้ง SCHD และ VIG เหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวมาก ๆ ครับ บทความหลายชิ้นยังแนะนำให้ซื้อและถือไว้ตลอดไป เพื่อสร้างกระแสรายได้แบบ Passive Income ที่มั่นคงครับ สภาวะตลาด ผลการดำเนินงานของ ETF ปันผล อาจได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ย และแนวโน้มของตลาดในภาพรวมนะครับ ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นตลอดไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม การลงทุนที่ดีที่สุด คือการลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการของกองทุน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน เพิ่มเติมเสมอครับ อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจนะครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกา ง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ